เคยไหม คุณเงยหน้ามองดวงจันทร์ตอนอยู่สูงกลางฟ้า มันดูเล็กๆ ธรรมดามาก แต่พออยู่ใกล้ๆขอบฟ้า จู่ๆมันก็ดูใหญ่ขึ้นจนน่าตกใจ คุณอาจจะคิดว่า อ้าว ดวงจันทร์มันเข้าใกล้โลกเหรอ คำตอบคือไม่ใช่เลยค่ะ ขนาดของดวงจันทร์จริงๆ ไม่ได้เปลี่ยนมุมที่เรามองมันจากพื้นโลกก็เท่าเดิมทุกครั้ง แล้วทำไมมันดูถึงใหญ่ขึ้นล่ะ นี่แหละคือปรากฏการณ์ทางสายตาที่เรียกว่า Moon Illusion สมองของเราถูกหลอกโดยสิ่งแวดล้อมตอนที่พระจันทร์ลอยใกล้ขอบฟ้า เรามักจะเห็นมันอยู่เคียงข้างวัตถุต่างๆ เช่นต้นไม้ ตึก ภูเขา หรือเส้นขอบฟ้า พอมีสิ่งให้เปรียบเทียบ สมองเลยรู้สึกว่าดวงจันทร์ใหญ่กว่าปกติ แต่ถ้าดวงจันทร์อยู่กลางขอบฟ้าที่โล่ง ไม่มีอะไรเปรียบเทียบ มันเลยดูเหมือนเล็กลงทันทีค่ะ มีคนเคยลองทดสอบด้วยการถ่ายรูป แล้วเทียบภาพดวงจันทร์ตอนอยู่ขอบฟ้ากับตอนอยู่สูง ผลคือขนาดเท่ากันเป๊ะๆ ดังนั้นมันไม่ใช่พระจันทร์ที่เปลี่ยน แต่เป็นวิธีที่สมองเราแปลภาพต่างหากที่หลอกเราอยู่ทุกครั้งยังไงล่ะคะ